ครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผมนะก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมนะที่แบบว่าเล่นเบสนะครับผมนะแล้วแบบว่า ลูกบิดเก่านะครับผมนะใช้งานไม่ได้แบบเสียมีปัญหานะครับผมนะทางร้านเรามีนี่เลยนะครับผมนะมีลูกบิดมาแนะนำกันนะครับผมนะ เป็นลูกบิดสำหรับเบสสี่สายนะครับผมนะจะเป็นของยี่ห้อ Dream Maker นะครับผมนะก็จะเป็นแบบตันแบบนี้เลยนะเป็นแบบใช้น็อตตัวเดียวนะครับผมนะ นี่เลยรูปทรงจะเป็นแบบหางปลาแบบนี้นะครับผมนะ แล้วก็พร้อมอุปกรณ์ด้านในนะครับผมนะ มีตัวน็อตให้มีแหวนรองให้นะครับผมนะสามารถเปลี่ยนเองได้ง่ายๆเลยนะครับผมนะก็เพียงแค่มีไขควงนะครับผมนะไขควง4แฉกตัวเดียว สามารถเปลี่ยนได้ง่าย ๆเลยนะครับผมนะ ก็เจ้าลูกบิดเบสแบบชุดแบบนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่ราคาชุดละ 550 บาทเท่านั้นนะครับผมนะเป็นลูกเบสสำหรับเบสสี่สายเท่านั้นนะครับผมนะลูกค้าท่านไหนนะครับผมนะสนใจลูกบิดเบสสี่สายนะครับผมนะของ Dream Maker นะครับสามารถติดต่อ inbox มาที่ร้านได้เลยนะครับผมนะหรืออยากจะมาดูสินค้าตัวอื่น ลูกบิดเบสแบบอื่นก็มาดูได้ที่ร้านได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ